สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ วันนี้กิฟก็เดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดี
Savvy key.
เอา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 
Savvy key.
ทำสวยๆค่ะ
Sano savvy key.
สวัสดีค่ะ
Sano.
โอ้ยภาษาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อายุสามขวบนี้เริ่มเปลี่ยนไปค่ะสอนให้พูดคำหนึ่งก็จะพูดคำหนึ่งค่ะตอนนี้ <laughs> แม่ปวดหัวมากเลยค่ะ วันนี้กิฟก็นี่แหละค่ะได้ปลาหมึกมาจากตลาดนัดค่ะวันศุกร์ที่แล้วค่ะ ยังไม่ได้พากันทำกินเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ วันนี้แล้วก็ต้มยำนิดนึงค่ะ แล้วก็ได้นี่ค่ะไอหมูมาค่ะไอสเคาเดอร์คาโบดาเดอร์ค่ะ นี่แหละค่ะกิฟก็จะทอดให้น้องบิเดียค่ะ แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะนี่มีอกไก่นิดนึงค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตค่ะ เดี๋ยวกิฟจะไอ้นี่ก่อนจ้ะเอาหมูไปทอดให้บิเดียก่อนค่ะอ๋อบิเดียใส่ไอ้เกลือกับพริกไทยก่อนเนาะใส่ในก่อนค่ะเนี่ย มือก็ไอ้นี่แหละค่ะ มือที่ไอ้โดนมีดไอ้เนี่ยค่ะ ตัดมือตัวเองค่ะ ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนั้นตรงนี้แหละค่ะ เกือบกลางมือเลยค่ะ ตอนนี้จะเดือนนึงแล้วค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะแผล เออ ก็ไอ้นี่ก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามค่ะ อันนี้เป็นเกลือ เดี๋ยวทอดให้บิเดียก่อนค่ะ เพราะว่าบิเดียเขาไม่กินปลาหมึกค่ะ บิเดียก็ไม่ค่อยชอบกินปลาหมึกค่ะ โรเบิร์ตก็ไม่กินค่ะ ไม่มีใครกินเป็นเพื่อนเลยวันนี้บิเดีย ก็เลยต้องซื้อหมูมาย่างให้บิเดียก่อนค่ะ อ่ะอ่ะปิดให้มาม่าไม่ต้องเอามะนาวอ่ะปิดช่วยมาม่าปิดอันนี้หน่อย ปิดเป็นไหม ใส่พริกไทยดำนิดนึงนี่แหละบิเดียเนาะ น้ำมันก็ร้อนแล้ว เออแล้วมันจะเผ็ดไหม ซื้อมาย่างให้บิเดียไอ้นี่อยู่ค่ะบ่อยอยู่เขาก็ชอบอยู่ค่ะเนี่ย พอแล้วล่ะบิเดียเนาะเดี๋ยวมันจะเผ็ด วันนี้ทำสามสี่เมนูเลยค่ะ จะเป็นยังไงคะวันนี้ <laughs> อันนี้น้ำมันร้อนหรือยัง นี่ เอฟเอ็นใกล้กันครับเนี่ย โซ สองชิ้นค่ะเนี่ยเออเดี๋ยวทอดเบาๆไปก่อนค่ะ น้ำมันงาค่ะ อันนี้ไม่ใส่กระเทียมค่ะ เดี๋ยวปลาหมึกค่อยผัดค่ะ นี่ก็กำลังต้มน้ำไอ้ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวต้มปลาหมึกไอ้นิดนึงค่ะ ปลาหมึกกิ๊บก็ลวกเอาไว้เรียบร้อยค่ะ ลวกน้ำนิดนึงก่อนค่ะ น้ำเยอะมากค่ะ แล้วก็ไอ้ ทรายค่ะ ซื้อมาจากตลาดนัดทรายเยอะมากค่ะ กว่าจะทำความสะอาดเสร็จ โอ้โห ไอ้นี่เลย ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ โอ้ยผู้ช่วยของเราบีบน้ำมะนาวหมดแล้ว <laughs> เอาไก่ไก่ยังไม่หมด ให้ เดี๋ยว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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก ต่างหูก็หายไปเรียบร้อยค่ะนี่ต่างหูหายไปแล้วนี่ค่ะข้างหนึ่งใครเอาใครถอดออก
I know
ลุยเสือถอดออกค่ะเขาบอกเพื่อนดึงออกค่ะหายละนางงามไม่มีต่างหูแล้วค่ะ บวมเลยทีนี้หู ฮะดูก็หูก็บวมไปหมดแล้วค่ะ มีน้องด้วยค่ะก็เลยต้องไอ้นี่ก่อนค่ะหยุดก่อนเนาะแล้วต้องไปจอใหม่ เดี๋ยวได้ต่างหูเพิ่งจะซื้อมาแค่ แป๊บเดียวเองค่ะใส่แป๊บเดียว เดี๋ยวผัดไก่ให้สุกก่อนค่ะ โอ้ย นี่ค่ะไก่สุกแล้วกิ๊บก็ใส่นี่เลยค่ะ แตงกวาค่ะมีทั้งแตงกวา ปาปริก้าค่ะสามสีเลยแล้วก็หอมจ้ะ อันนี้ผัดเปรี้ยวหวานง่ายๆใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ โอ้โอ้โห นี่ค่ะผัดแบบนี้โรเบิร์ตเขาก็ชอบค่ะเนี่ย ขอให้มีผักเยอะๆค่ะ เดี๋ยวดูนี่ก่อนเดี๋ยวส่งไปสิ นี่เป็นยังไงคะหมูของเรา ขนาดซับน้ำออกแล้วน้ำมันเยอะมากเลยนะ อันนี้เนื้อแบบนี้ซื้อมากิโลละไอ้แปดไอ้กิโลละแปดยูโรค่ะซื้อมาสองชิ้นค่ะเนี่ย
Hey,
โอ้
Bidia, hapje?
อันนี้เอาไว้กินกับไอ้นี่ลูกเอาไว้กินกับกะเพราปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกก็กิโลละสองร้อยไอ้แปดสิบบาทค่ะ
Hapje?
อืม ซื้อมาจากตลาดนัดค่ะสองร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลเนาะ อ่าปรุงก่อนปรุงผัดเปรี้ยวหวานให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตก่อนค่ะ ใส่นี่แหละค่ะซอสหอยนางรมนี่แหละค่ะ เออซีอิ๊วขาว ซอสมะเขือเทศค่ะ ก็น้ำตาลค่ะ โรเบิร์ตจะชอบทานหวานนิดนึงค่ะ
มันไม่ใช่แต่สูงสูงมันอันสีฟ้าฟ้า
อะไร
ให้เด็กจมมันรู้มาไปได้
มันสูงไปมันก็อันตรายสิคะหนูจะไปยังไงหนูจะไป
มันที่ก็สูงเหมือนกัน
<laughs> บีเดีย นี่ค่ะเดี๋ยว เติมน้ำนิดนึงก่อนค่ะ มีน้ำด้วย นิดนึง
Ja, is lekker.
บีเดียพอแล้วพอแล้วดูมันกินแตงกวาแล้วค่ะอันนี้มาม่าเอาไว้กินกับไอ้ผัดกะเพราลูกเดี๋ยวค่อยกินบนโต๊ะค่ะ มันมีแค่นั้นอยู่ทั้งหมดแล้ว เออ อันนี้หมูเป็นยังไงคะเนี่ยเดี๋ยวผัดกะเพราเลยค่ะผัดกะเพราแป๊บเดียวเนาะ วันนี้คนละเมนูเลยค่ะ เมนูไม่สามัคคีค่ะ อ่าเอฟเป็นไก่กันเด้อ เดี๋ยวถ้าเอาน้ำออกแล้วกลัวรสชาติเสียค่ะเนี่ย น้ำออกจากหมูเยอะมากเลย ถ้าเอาน้ำใส่หมูแล้วคะเนี่ย นี่ใส่น้ำมันงานิดนึงค่ะ น้ำก็เดือดแล้วค่ะ อันนี้ปลาหมึกก็สุกแล้วล่ะค่ะเนี่ย อาต้มให้บีเดียซดก่อน เอาอะไร ดึงอะไรออกมาเตรียมตัวจะกินข้าวแล้ว โอ้ย ยังไม่เสร็จเลย <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวกิ๊บใส่ นี่ค่ะ ใส่ไปแค่นี้เลยค่ะ อันนี้ใส่ซุปก้อนค่ะ รสไก่ รสไก่ค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดนึง เดี๋ยวแม่ค่อยไปปรุงเอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวต้มให้บีเดียแป๊บเดียวค่ะ นี่ อันนี้ก็ นี่แหละ ผัดเปรี้ยวหวานของเรา <laughs> หลายเมนูค่ะ เวียนหัวแล้วค่ะแม่
Papa, ik heb gevonden van papa.
What is that?
Van papa.
Oh, kijk naar papa.
Dankjewel.
Oh, de pen.
Ik heb gevonden. Daar is het.
Oh,
Dankjewel.
even proeven. แล้วชิมก่อนค่ะผัดเปรี้ยวหวาน อืมเกือบอร่อยแล้ว ใบหนาใบหนา แล้วใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงก็อร่อยแล้วค่ะ โอ้นี่แห้งแล้วอันนี้ ใกล้กันป่ะป่ะเดี๋ยวเจอใบหนาค่ะอันนี้เดี๋ยวรอผักสุกอีกนิดนึงค่ะ ก็อร่อยเลย
Nee, nee, daar is het.
Even de inktvis koken. เราใส่กระเทียมก่อนค่ะ ผัดกะเพราเราก็แป๊บเดียวค่ะนะ ได้สุกพร้อมๆกันไปเลยค่ะ นี่หอมๆก่อนพี่เดีย อันต้มยำปลาหมึกนี่ปิดเลยค่ะนี่ แค่นี้แหละค่ะ อู้น่าอร่อยจะประกอบซิเอเล็กตัวเอานะเดี๋ยว
Mhm. Maar ruikt ook goed.
เราคุด นี่ค่ะกระเทียมหอมแล้วกิ๊บก็ใส่พวก ปลาหมึกลงไปเลยหนวดหมึกค่ะ หนวดหมึกแล้วก็หมึกนี่แหละค่ะ เอาปรุงนิดนึงก่อนค่ะ ซอสหอยนางรม ก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพริกค่อยใส่ค่ะ ถ้าใส่ตอนนี้ก็คือจามทั้งบ้านเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อะไรลูก มีพริกค่ะ ใส่ทีหลัง จามเหมือนเดิมเลยค่ะ โจ ไก่เดซ เป็นยังไงคะโอ้โหสุกแล้วของบิเดีย โอ้มันจะไหม้แล้วค่ะเนี่ย เบาไฟก่อน นี่ นี่ด้วย <laughs> อันนี้ก็รสชาติโอเคแล้วล่ะค่ะผัดเปรี้ยวหวาน เอาใครปิดไฟแม่เลย <laughs> ปิดไฟตัวเองอีกค่ะ โอ้ยกำลังจะปิดไฟหม้อนี้แล้วไปปิดหม้อนี้ค่ะ นี่ค่ะหลายเมนู นี่ก็เป็นพริกชี้ฟ้าค่ะนี่อันนี้พริกชี้ฟ้าก็ใบกะเพราจ้ะ ใบกะเพราใส่ ต้มไอ้นี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ ลงไปเลยค่ะใบกะเพรา หอมหอม ปิดเลยค่ะ ผัดกะเพราของเราน่าอร่อยมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนค่ะเอสนซุปก่อน อืออย่างแซ่บเลยค่ะพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน ป้าป่ามาอีกเดซกันยาว เนี่ย นี่ค่ะ นี่สุกแล้วตากล้องก็ช่วยด้วยค่ะ <laughs> ตากล้องเฮลโอกเอ๊ะทำให้เรามัน นี่นี่เสร็จแล้ว เดซโอกค่ะไปกัน นี่ค่ะเดี๋ยวปิดก่อนเลยลา นี่จะใส่จานใส่กะเพราค่ะบิเดียเอาแตงไปกัดไอ้นี่แล้ว เอ้ยว่าจะมาจัดใส่จานกะเพราหน่อยไม่จัดแล้วค่ะใส่ตรงนี้แหละ ลูกก็ นี่กะเพราเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ อ่านตาโฟ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ก็มีกะเพราปลาหมึกค่ะผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะโอ้ยลืมใส่ไอ้ Cashewnoten
Oh.
Wil je? Ja? Of maakt niet uit?
Nee, kan wel zo wel.
อันนี้ ว่าจะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลืมเลยค่ะเอาไม่เป็นไรแล้วก็นี่แหละค่ะหมูของน้องบิเดียค่ะอ่ะ smakelijk eten
มาไอเด็กอันนี้ไม่ร้อนไหม
Smakelijk eten.
ร้อนนิดเดียว
Zo, ik
เออ
มันเอาขอเป่าให้หน่อย
เดี๋ยวชิมก่อน ฮะ
มันเป่า
เปล่าอ่ะ
ขอเป่าให้หน่อย
มันไม่ร้อนนะลูกอ่ะ น้องบิเดียชอบมากเลยกินกับ
มาม่าขอเอาส้ม
ไม่มาม่าต้องตัดให้หนูทำยังไง
มาม่า
ตัดให้หนูค่ะ หนูเอาไอ้ช้อนตักกินนะลูก อร่อยไหมอร่อยเนาะ Papa wil ook deze stukje?
Mm, een klein stukje, heel klein.
Ja.
Ja, ik heb genoeg.
Beetje. Proberen. อร่อยดีค่ะนี่
Ken ik wel hoor.
ทำสเต็กเนาะสเต็กหมูตัวป่ะป่ะกันโอ beef steak เอ้ย beef นี่
Is geen biefstuk.
ไม่ใช่สเต็กเนื้อค่ะ หมูเอามาทอดกินนี่แหละค่ะกับพวกมันฝรั่งก็ทอดได้ค่ะพวกนี้ อืม เคี้ยวดีๆเป็นไง ไปโรงเรียนกลับ มาต่างหูก็หายแม่ก็โอ้ยโมโหใจ เด็กค่ะเนาะเล่นกันคงจะไปดึงออก
Yummy, Bidia?
ดึงออกแล้วค่ะอันนี้ต้มยำปลาหมึก
มาม่าให้เขาตีเยอะไหม
ให้เขาอะไรนะ
มาม่าให้เขาตีไหม
ใครตี
ยูวีเกิล
ลุยเสือไปตีอะไรจะไปตีเขาเหรออย่าไปตีเขาได้หรอกไม่ใช่ไม่ได้อันนี้ปลาหมึก
มาม่าให้ยูวีใส่ลงให้ไหม
ร้องไห้สิจะไปตีเขายังไงห่วยสินักเลงแต่อยู่นี่
Wil Bidia ook inktvis?
อืม มันบิเดียเอ็กนี่โซเฟลอิงฟิตบิเดียไม่ค่อยกินปลาหมึกหรอกค่ะไอ้กิ๊บทำปลาหมึกทอดกระเทียมให้ไม่กินค่ะ อืมบิเดียทำไมหนูไม่ชอบกินปลาหมึกหมาม่าก็ไม่มีเพื่อนเลย นี่ ชิมของบิเดียก่อนค่ะ
Oh. Ah, sorry.
อืม ชิมแล้วชิมอีกอร่อยเฮ้ยเล็กเกิดเยอะจัง อืม
Schoudercarbonade.
อืม อืม
Mooi.
กะเพราปลาหมึกไม่ได้กินนานแล้วค่ะ พอดีเห็นปลาหมึกสดๆที่ตลาด
Deze ook.
ซื้อเลยค่ะ
Wil Bidia deze ook?
สดมากค่ะมีแต่ทรายโอ้ยล้างกว่าจะเสร็จ
Bidia?
อืม อืม yummy
มาม่าไม่ต้องเอาพริกอีก
อืม
มาม่าไม่ต้องเอาพริกอันนี้
อืม
Wat heeft Bidia hier? Wat is dat?
มา
Ringetjes?
ข้าวใส่หน่อยลูก ข้าวใส่กับ
มา น้ำปลาอยู่ตรงไหน
โอ้ยเนาะลืมน้ำปลาเด้เหรอ
ขอเอาเลยน้ำปลา
<laughs> มาก็ลืม ใส่นิดเดียว
มาม่าอันนี้ใช่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยขออภัยค่ะอากาศเปลี่ยนกิ๊บก็ไออีกแล้วค่ะ ไอจังเลย
มาม่าของอาบีมีกุ้งส่งทางไกลที่ที่บนบ้านไหม
อาบี
Nabi?
อาบี heeft ook de verkijken boven in haar uh, house.
Abi. Oh, dat denk ik wel. Lydia ook, hè?
พูดแต่ถึงแต่อาบีในการ์ตูนค่ะบิเดีย นี่บิเดียหนวดหมึกค่ะเนี่ย กินเป็นไหมหนวดหมึกหนูไม่กินปลาหมึกเหรอกินไหมนี่ ใช้ช่องกินข้าวทำไมจับแบบนี้ลูก <laughs> ไม่ได้ดูบิเดียจับจับอย่างนี้สิหนู ทำแบบนี้เป็นไหม ลองกินซิมันอร่อยไหม
Wat is dat, Bidia? Elastiekje? Elastiekje, mama.
หืม หืม หนังยางป๊าป๊าบอก แตงกวาอร่อยเนาะ ผมก็หมดแล้วแล้วกัน นี่ไงโอ้หมดอีกแล้ว
Bidia.
แตงกวาอ่อนมากเลยบิเดียวหนูกินแตงกวาหน่อยลูกกินแตงกวาไหม เอากลมๆมาด้วย
Een beetje komkommer.
น้ำปลาอยู่ตรงไหน
น้ำปลาอยู่ในนั้นแหละอยู่ในข้าวนั่นแหละ ทำไมมันไม่พอเหรอ <laughs> เด็กอะไรชอบกินน้ำปลา
มันไม่พอ
มันไม่พอ เอามามาก็ใส่หมูก็ใส่
มามาไม่ต้องชม เขาเพิ่มน้ำตาอีกหน่อย
อื ม เอาอีกเหรอ
เอาเลย
อืม เอา ไม่ใส่น้ำปลาก็ไม่กินข้าวจะเอาเอามันคายออกทำไมมันเคี้ยวไม่ได้เหรอบีเดีย เดี๋ยว
Bied je ook soep? Even proeven, hè?
พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว is for the kinderen
Kindersoep, Bidia.
อืมอันนี้ซุปเด็กๆลูกอันนี้ เอาไหมเอาข้าวกับอันนี้ก็คายออกมันใหญ่ไปเหรอบีเดีย หนูเอาไอ้นี่ไหมไอ้ผัดเปรี้ยวหวานกับป้าป่าไหมแล้วป่าเบเจเซาพอบีเดียคลายเบเจปะ เผื่อกิน
Een beetje proeven. Wow, wauw. Wil je de ui? Zal ik papa die pakken? Nou, hou niet van, hè?
หืม
Ik wil geen ui eten.
Papa wel. <laughs>
อืม
Papa heeft gewonnen.
อร่อยมากค่ะ
Eerste klaar.
กินปลาหมึกแบบจุกๆไปเลยค่ะวันนี้
Ik pak nog een klein beetje zo. Lekker.
Wat is het? Rice?
Mhm, een beetje. Nee, uit mayo.
Zou voor je pakken? Ja, ik kan makkelijk pakken voor jou.
Een beetje.
อืม
Hoe ben je ook? Een beetje. Lekker, schoudercarbonade. Hoi.
อย่าเล็กอะ
Ja, dank je.
เอาอีกไหม เอาหั่นบางๆไหมลูก น่าจะหั่นหนาไปเนาะหมาม่าหั่นเยอะไปไหม เอาบางๆเนาะ เอาเล็กๆ อืม มันเหนียวเลยทีเดียว มันก็อร่อยอยู่นะ บิเดียฟันเต็มปากแล้วเคี้ยวดีๆลูก เอาเล็กๆไป
Beetje saus.
มาก็เจ็บมืออยู่ค่ะหั่นไม่ถนัดเท่าไหร่ โซ เอาข้าวใส่ด้วย เอาข้าวใส่ด้วย อย่ากินแต่โปรตีน เอาคาร์โบไฮเดรตนิดนึง <laughs> กลัวอ้วนเหรอ ตัดไม่ทันเลย เอากินเข้าไป กินเยอะๆเผ็ดค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เมนูหมึกนี่ไม่ใครมีใครกินเป็นเพื่อนเลยค่ะ แม่กินคนเดียวเลย
Oh. Yummy.
ยกนิ้วไหม ซดน้ำไหม ซดน้ำไหมลูก กระดูก เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่รู้จะหาอะไรให้กินค่ะเดี๋ยวก็ปลาเดี๋ยวก็หมูเดี๋ยวก็ไก่สลับกันไปค่ะลูกก็ไม่ค่อยกินผักค่ะโอ้ย กินแครอทนิดเดียวค่ะ บรอกโคลี่นี่นานๆจับใส่ปากที แตงกวานี่ก็กินอยู่ค่ะนิดเดียว กินแต่นี่ โตมาต้องกินผักนะบิเดียเป็นเด็กนี่ก็กินผักทำไมเด็กหม่าม่าเห็นเด็กๆเขากินผักเยอะจังเลย นาบีก็กินโทมัสด้วยนะเขากินมะเขือเทศด้วยนะนาบี
เวียไม่ชอบกินมะเขือเทศ
บิเดียไม่ชอบกินมะเขือเทศบิเดียชอบกินอะไรลูกผักหนูชอบกินอะไร ชอบแครอทไหม มันแครอทก็ไม่ชอบแตงกวาชอบไหม เออชอบก็กินหน่อยลูกกินคำนึงให้มาม่าดีใจหน่อย เยอะ ไปไหน ปลาหมึกไม่เอาเลย เอาปลาหมึกจะ เวียอบ
Genoeg. Een beetje buikje vol? Nog niet, hè?
โอ้ยเผ็ด โอ้ยขออภัยค่ะเผ็ดจริงๆทั้งเผ็ดทั้งอร่อยเฮ้ยสแกบ
Je hoeft de pepers niet op te eten, hoor.
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยจ้ะ กิฟก็ไม่ค่อยไอ้นี่หรอกค่ะกินเผ็ดเท่าไหร่ อันนี้ใส่สี่เม็ดเลยพริกอืม ใส่สองใส่สาม
Lekkere vleesjes.
อื
Rustig aan, schat.
ม เอาอีกไหม ติดฟันนะสิ
Rustig aan, niet te veel tegelijk.
อร่อยนะพี่เดีย
ไม่เคยดื่มน้ำ
เอาดื่มน้ำก่อนโอ้
Ja maar.
เดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะเนาะเดี๋ยว
Wat zo
เอาพอลาสมาลาส เซลดุน
Ja, ja, ik laat, maar ik wil niet laten vallen.
อ๋อนี่นี่วิ เดียกันเวลวิ
Ik wil...
มามาอันนี้ป๊าป๊าจับแบบนี้ไหม
เดีย ป๊าป๊าอยากช่วยลูกป๊าป๊าอยากช่วย
ป๊าป๊าทำแบบนี้ไหม
Papa helpt.
ทำป๊าป๊าอยากช่วยเฉยๆไม่อยากให้ป๊าป๊าจับค่ะโตแล้วอยากทำเองเก่งมากเลย นิ้ว ขุด
Papa, papa helpt even, toch?
อืม เดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยกินต่อค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye.
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เอาบ๊ายบายค่ะก่อนสวัสดีค่ะ จุ๊บ <laughs> ยิ้มหวานด้วยค่ะ โอ้แกะใหญ่เลยค่ะกินเองเลยอือ หื อ
Je is nog druk.
เป็นยังไงล่ะนี่ชิ้นนี้ให้หมดเลยเนี่ย เออ อันนี้มันเป็นกระดูกมันเป็นกระดูกกระนี้กระดูกกระดูก
Even een stukje eraf snijden, Bidia.
อย่าพอแล้วพอแล้วเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
Zal papa snijden voor jou?
ให้ป๊าป๊าตัดให้ไหม
ตัด
ตัดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาให้ป๊าป๊าตัดให้ค่ะ